อุตส่าห์จะหลบไม่พิงไงโถโถ
ทำอะไรผิด
แต่
โถ
นะ
ที่นายกระแทกคือเท้าฉัน
เมื่อคลีโออยากกินผัดกะเพรา
มัน สนใจอย่างอื่นละ กลิ่นมันหอมยั่วยวน
มันหอมกว่าตำแยแมวไง ตำแยแมวนี่กลิ่นมันก็ฉุนเหมือนกันแต่นี่ฉุนกว่าเยอะ
แล้วมันจะทานเพื่ออะไร
มันรักษาท้องมัน พวกนี้เวลา
มันชักเผ็ดแล้วนะเนี่ยมันเผ็ด
มันปรับ
เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว
ถ้าพี่อู๋จะถ่ายเขาต้องใกล้กว่านี้ค่ะ
ปรับการปรุงแต่ง
ถ้าไกลเดี๋ยวมันไม่ หมายถึงซูมเข้ามา
ปรับการปรุงแต่ง
กินแผลในเท้าใช่ไหม
ใช่
โอ้ยแกดูนี่ ฉันซวยจริงๆเลยทุกเรื่อง
ต้องเห็นตะกร้าด้วยสิ
เมื่อเท้าถึงสกปรก
แมวอย่างเดียวมันเต็มจอไปติม
หน้าไม่เออต้องเห็นแบบ
ต้องลงมาไหน ต้องหดมานี่
ถ้าสมมติว่ามันไกลคนเขาก็จับไม่ได้
มุดก็ไปกินข้างใน ไม่มียอดอ่อนหายอดอ่อน
วนเวียนหายอะไร
เขาไม่กินดอกเขาจะกินแต่ใบอ่อน
ใบนี้ก็แก่ไป ดูใหม่ดิ
เมื่อแมวแก่อยากจะกินใบอ่อน
แก่เกินแก่เกินแกง
สนใจมากเลย ใบไหนดีนะ
คุณตอนพี่ เปียกตัดมาสองกิ่งใหญ่ๆยาวๆด่าเขาซะใหญ่
แต่นายตัดมาเป็นพุ่มนะ
ฉันเอาแต่ที่มียอด
ทำให้แมวกินไม่ได้
แมวไม่กินดอก แมวกินแต่ใบ
พอละก็พอ
เอาล่ะ
รับแล้ว
รับเล็บเลยลูก
ไม่ได้แบบสน
แสดงเต็มที่ลูกเต็มที่
ต้องออกกำลังกายหลังอาหารนะ
อ้าว ไงอะ
หลับ
ไงอะ
หลับไปแล้ว
ได้เวลานอน หลังจากที่
กินไปแล้วก็หลับ
กินสมุนไพร รับเล็บหน่อยแล้วก็
มันเมาหรือเปล่า มันเมาหรือเปล่าเนี่ย
หลับ
ฮะ เมาอ่ะ
หลับว่ะ
มันนอนน่าเกลียดมากเลย
นี่ทำท่ากับแบบกระโดดเข้าไปแล้วหลับ
นกกลางอากาศ
ไม่ยังยัง
พยายามตะกายขึ้นมานะ ทำนองว่าฉันยังยืน
แม่จ๋าหนูไม่ไหวแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่จ๋าหนูไม่ไหวแล้ว
นี่คึกคึก
นี่ญี่ปุ่นนี่คือ
เขามีอารมณ์คึก
กินกะเพราแล้วมีอารมณ์เหรอ
บ้า ลามก
แล้วก็ตรงไปที่ชอปเปอร์กะจะขี่
โอ้ซิ่งนี่หว่า แต่เป็นที่รับเล็บของเขาก็ได้นะ
อืม
ตอนจริง ก็เห็นเล็งมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ของแปลก
ชุดคลีโอนี่มี2-3 ตอนแล้วนะ
แล้วก็พูดเข้าไปเหรอ
ใช่
ทั้งหมดอ่ะ ไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องเอาวันนี้ก็ได้พี่
อยู่ในนั้นหมดอ่ะ
เกียวมา
อู๋ก็ มานั่ง
เกียวมาเร็วๆ
นั่งเงียบๆแล้วก็บอกว่าหาที่มัน
ไม่ก็ตัดเสียงออกแล้วก็
ที่เขาน่ารักน่ารักอ่ะ
บันทึกเสียงใหม่ไง
คีโอ ก็ปิดเสียงสิเวลานั้น
เออตัดเสียงออกแล้วบันทึกใหม่ได้มีอุปมันมี
ปุ๊บพลีปุ๊บพลีปุ๊บพลี
แอป
แหม รู้สึกเป็นที่น่าสนใจนะแหมเชิด ลัดเชิดหญิงนะจ๊ะ
คลีโอคนไม่ชอบภาพนิ่งเกิน3 วินะลูก
ใช่นิ่งเกินไปก็ไม่ดีให้ติ๋มไปแย่เขาไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องบอกป้าติ๋มก่อนหรือเปล่าว่า เจ้าปูมันไปกับแม่มันเดี๋ยวป้าติ๋มมาก็ไม่เจอ
ใช่
แล้วอย่าพูดเรื่องเงิน100 บาทลงไปนะเพราะเทปเมื่อกี้อยู่มีเงิน100 บาท
แล้วพี่อู๋เขาพูดอยู่ตรงเนี้ย
ลบไปแล้วพอแล้วพอเลย เอออยากรู้
มีรายละเอียด
ใครพูดเหรอ
รายละเอียดครบเลย
นี่ใครพูดเหรอ
ไม่รู้สิ
แม่ชี แม่ชีพูด โอ้ยระบุ